นี่นะฮะวันนี้น้องไอเดียนะครับ จะมาช่วยพ่อรดน้ำต้นไม้ใช่ไหมลูก
จะ ได้ไหม
ลองรดที่นี่เอารด อุ้ย <laughs> นี่นะครับ น้องไอเดียจะช่วยพ่อรดน้ำต้นไม้ โอ้โห โอ้โห รดทั่วๆนี่รดตรงนี้ด้วยลูกรดตรงนี้ด้วย นี่ ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย นี่นะฮะตื่นมาแต่เช้านะครับมาช่วยพ่อรดน้ำต้นไม้โอ้หมดยังลูกเดี๋ยวพ่อใส่ใหม่ ไปรดต้นไหนนี่รดตรงนี้นี่ นี่นะฮะโอ้โหรดน้ำต้นไม้ อุ้ย เต็มเลยรดให้ตรงดิลูกหมดยัง อุ้ย <laughs> เอ้ยอุ้ย หมดแล้วเกลี้ยงแล้วเอาใหม่ไหมให้พ่อตักใหม่ไหม
ได้ไหม
ตักใหม่นะ
นี่เหรอ
อ๋อไหนไอเดียจะเป็นรถต้นไหนลูก
นี่
รถต้นนี้
ตรงนี้
ครับรถเลย รถเลยรถต้นไหน พอแล้วเนาะ